อย่างโง่อ่ะ
โง่พ่อมึง
ตีลุงมาตายจุกไอ้เหี้ย
ไปยังไงวะ teleport ยังไงอะ
F8 ล็อบบี้ครับลุง
F8 แล้วพิมพ์เหรอ
ใช่ครับ
ใช่พิมพ์ล็อบบี้เอาเลยพี่
ล็อบบี้เขียนไงวะ
เอ้ย
ไม่ต้อง slash ก็ได้
LOBBY
ใครตัวหน้าไอ้อ้วนๆปะที่มันมาจุกอะใครวะ
ตอนนี้คือการสร้างห้อง
คนเราเกินป่ะเนี่ยคนเราเกินป่ะเนี่ย
พาร์ทอะไรวะ11
พาร์ทอะไร
เกินพี่
1150เนี่ย
10กับไอ้นี่เอง
ใครปะเนี่ยต่อยยังกากอะไอ้อะ
กูเข้ามาแล้วแล้วไงต่อ
ไม่มีใครแบบวัดกูได้เลยวะ
แล้วซื้อ item ยังไงวะ
ชอบพี่ตอนนี้แป๊บนึงกำลังทำอยู่มันแก้กระเป๋าใหม่ไอ้ดับบี้ ทำอยู่ตอนนี้
กดที่กด F8 แล้วก็ล็อบบี้
เฮ้ยทำไมเขามีอาวุธวะ
ยาต้องใช้ยาอะไร unlimit ใช่ปะ
1150
เฮ้ยตอนปั๊มยาอยู่เปิดกระเป๋าไม่ได้ด้วยว่ะโคตรแจ่มอ่ะมึงลองดูดิปั๊มยา เปิดกระเป๋าไม่ได้ด้วยนั่นนิ้วไม่ไปโดน
ทำไมกูซื้อไม่ได้วะ
รอแป๊บนึงพี่รอแป๊บนึงทำอยู่
อาวุธยังไม่ได้ปะเอ้ยพี่วิน
อ้าวแล้วใครเขามีอาวุธวะน่ะ
รุ่นใหญ่ไง
อย่างมั้งกดซื้อไม่ได้นะ
คนที่มีไว้ได้มีอยู่แล้วนะครับบอกไว้ก่อนคนที่
มีฝั่งไม่เต็มครับ
แฟนที่กันเก่า
ทีมแดงอ่ะมีแค่10เอง
รหัสผ่านอะไรนะ
1150ครับ
เข้าไม่ได้มันขึ้นว่าล็อบบี้เต็ม
คนเต็มนี่ไงเอ้ยมึงไม่ย้ายอ้าวแล้วฝั่งทำไมฝั่งนั้นมันมีแค่10คนนะ
เออมันมีแค่10คนเองนะ
มันไม่กดไง
ยังไม่กดไงพี่ยังไม่กดเริ่มตอนนี้
ไม่ยัง
มันย้ายได้ตลอดไม่ก็กดไม่เวลาย้ายทีมอ่ะก็กดล็อบบี้ขึ้นมาแล้วก็ติ๊กช่องที่ว่างได้เลยมันก็ย้ายให้เลย
ไม่เอาพิมพ์ได้ไหมเอาให้มันไปกดอะไรแทนได้ปะ F5 F6 F7 F8 F9 อะไรประมาณนี้ได้ปะ บางคนมันพิมพ์ภาษาอังกฤษอย่างกูไม่เป็นไง ขนาดคำว่าล็อบบี้ยังพิมพ์ไม่เป็นเลย
ศึกษาเลยเหรอพี่
ไม่อยาก
ไม่อยากดีนะ
ไม่อยาก มึงต้องเป็น F6 F7 F8 คนสมัยนี้เขาไม่อยากศึกษาอะไรหรอก
มาไอเวทวันมา
เอาจริงไหมล่ะไม่จริงไหมล่ะเจมไหมล่ะไม่อยากเรียนรู้อ่ะ เอามึงก็ต้องทำ
พี่จะเอา F อะไรเอาพี่จะเอา F อะไรพี่บันดาลมาผมบันดาลให้หมดเลยอ่ะเอา F อะไร
ไม่พิมพ์อ่ะ
เอา F อะไรล่ะพี่จะเอา F อะไร
เอา F อะไรก็ได้ F11 เอา F11 F11
F11 หาห้องโอเค F11 นะ
F11
โอเค F11
บางคนมันโง่ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย
จริงพี่บางทีมันก็มีคนไม่รู้
ใช่
ไงเบส
ไม่ใช่กู
ลื่นป่ะจุกลื่นป่ะลื่นป่ะ
เออเลิศ
ได้ป่ะแต่คลิป
ไม่อาวุธกูยังเอาออกไม่ได้เลย
ใครวะเนี่ยใครเล่นไม้วะยังกากอ่ะไอ้เหี้ย
กูเองไอ้สัตว์
ไม่อาวุธยังซื้อไม่ได้เลย
เนี่ยทำอยู่พี่มันเปลี่ยนเยอะ นึงที่จริงมันซื้อได้แต่มันทำอะไรก็ไม่รู้ทั้งรี่เนี่ย
แล้วมันอยู่กับมึงไหมน่ะ
อยู่มันอยู่กับผมตลอด
พี่จะได้เล่นไหมพี่ได้เล่นไหมพี่ผมอยากตบพวกเสื้อขาวอ่ะ
1 นาที
ผู้หญิงใครวะเนี่ย
เนี่ยถ้าไม้ในมือเสียง
สงสัยทุกคนเลยนะว่าใครวะนี่ใครวะนี่
โคตร ฟิน เนาะ แปะเสียงแปะ
ไหนไปลองตีกูดิไปลองตีเสียง
โคตรเอา
ไหนลองตี
ไหนอะพี่อยู่ไหนอะ
เนี่ย มึงจะต่อยหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ ปกติมันเสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันปึกปึกปึกเนี่ยแปะเสียงแปะ แปะแปะ
ไอเบสต่อยลุงไงอ่ะ
แปะแปะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไปต่อยกับพี่หา
ไอเรามันเป็น
เอามันตีกัน damage ไม่ลดเหรอเนี่ย
ได้เป็นอมตะพี่เดโซ
ไม่ล็อบบี้จริงๆควรให้มันเป็นรอห้องแบบว่ามึงก็ซ้อมกันได้อยู่ปกติด้วย
ใช่ กูไม่ใช่วีเดอร์เฟล กูวินเทจ
แบบ deathmatch ไปเลย deathmatch ไปเลยล็อบบี้อ่ะ
ใช่เหรอ
เออมันควรได้ตีกันทำให้มันตีกัน
พอเริ่มเกมค่อยกด
แกได้พี่ไม่มีปัญหา
ตอนเนี้ยแก้อาวุธให้มันซื้อให้ได้ก่อนเถอะ
1 นาทีบอก เอาบอกเติมก่อน
แก้นี่ด้วยเถอะไอเวลาเข้ามาเนี่ยมันคนมันเต็มห้องแล้วมันจอยเข้าไม่ได้
ได้
เต็มเลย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 
ไม่ก็ซื้อของไม่ได้
ไม่สามารถจอยเพิ่มได้เวลาคนเต็มห้อง
แล้วมีไม้บวก5อะไรด้วยวะเนี่ยมาเชบวก5ต้องมีด้วยเหรอ อะไรเนี่ยแล้วเอามาทำไมมึงไม่เอาไม้ธรรมดามึงจะบวก5มาหาพ่อมันได้ไงเนี่ย
เอาไว้ให้เป็นคนซ้อมเหมือนในเมืองกัน
มึงโอ้โห damage มันก็ต้อง damage มาตรฐานหรือเปล่า
ไม่มันอาจจะขึ้นแค่บวก5มันตีแรงกว่าลอง
ตายดิ ตายดิ
แต่มันตีกันไม่ตาย
พี่ยาซื้อไม่ได้เหรอ
ตายดิ
ตีเท่าไหร่ก็ไม่คิด
ตายดิ
เอาไม่สามารถใช้ปากฉลามได้ในห้องนี้
อ๋อโอเคกูไม่เป็นเรื่องต้องลบล็อบบี้ใหม่เพราะว่ากูนี่กูตั้งห้องผิด
แต่มันปรับห้องได้ด้วยเหรอ
ใช่พี่มันปรับได้หมดเลย
ปรับแบบไหนได้อ่ะ
อ่ะพี่กดสร้างเองเลยพี่กดล็อบบี้ใช่ป่ะพี่พิมพ์ล็อบบี้แล้วพี่กดสร้างห้องขวาบนเห็นไหมติ๊ก
กูต้องออกก่อน
พี่ต้องออกห้องก่อน
สร้างห้องอ่ะ
เออแล้วพี่ก็ติ๊กล็อบบี้เห็นป่ะสร้างห้องพี่ก็ติ๊กอาวุธเนี่ยอาวุธที่สามารถใช้งานได้พี่ก็ติ๊กว่าพี่จะให้ใช้อะไรได้บ้าง
อ๋อ
พี่ก็เลือกเลยพี่ก็เลือกเลยจะให้ใช้อะไรได้บ้าง
แล้วมีกำหนดเหรอว่าใช้ได้กี่คนอ่ะ อ๋อสร้างแล้วนี่ไง สร้างละ
พี่ใช้สีขาวนะติ๊กออกคือสีดำนะ
อะไรนะ
ติ๊กติ๊กติ๊กขาวอ่ะคือมันเปิดอยู่นะ สีดำคือออกนะ
อ๋อ
พี่ต้องสร้างลองสร้างใหม่พี่ต้องลองสร้างใหม่สร้างใหม่
อ่ะสร้างละ
อันนี้พระเจ้าเขาแอดให้นี่หว่าเนี่ย
ใช่
เขาให้มาอันเดียวอ่ะเขาให้มาอันเดียว เขาให้ผิด
มันใช้ได้ตลอดไง
มันใช้ได้ตลอด
ใช้กี่อันนะ
ลองกดดิอ่ะลองกดดิลองกดดิลองกดดิ
ไอ้เหี้ยมันใช้ไม่ได้หมดเลย
ชัวร์พี่
ลองกดดิ
ไอ้เซิร์ฟมั่วแล้วมันใช้ไม่ได้
ลองกดดิ
เราใช้
เราต้องเป็นสีดำ
ไม่ถาวรด้วยนะ
แล้วของมาทำเพื่ออะไร
ให้มาอันเดียว
หายอ่ะ
มันต้องเป็นสีดำเนี่ย
ไหนพี่ลอง
ใช้ได้ผมไม่ได้ว่ะใช้ที่อะไรไม่ได้เลยในห้องเนี้ย อะไรวะตอนแรกกูก็ไอ้นี่แล้วนะ อ๋อเลือกแผนที่ได้ด้วย
พี่ต้องติ๊กสุ่มแผนที่นะมันจะได้แบบสุ่มให้เรา มันจะได้มีทุกแผนที่อ่ะพี่ต้องสุ่ม มาลองสร้างดิ
มึงสร้างเลย
อันนี้คือห้องพี่ห้องไหนเนี่ยมันไม่เห็นมีเลย
กูไม่ได้สร้าง
เดี๋ยวผมสร้างให้แล้ว ไม่มีรหัสผ่านแล้วกันนะ12 12อ๋อมันต้องติ๊กใหม่เหรอแก้ไขห้อง อ๋อโอเคเข้าใจละเอ้ยเอา
มีเอ้ยมีด้วยมีสวิตช์ด้วย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ตอนเนี้ย
ออกห้อง
อย่างโง่อ่ะ
จะได้
โง่พ่อมึง
มึงตีลุงมาตายจุกไอ้เหี้ย
ออกห้องนี้ไง
กดล็อบบี้เหมือนเดิมพี่ แล้วก็กดออกห้องเห็นปะ แล้วก็ติ๊กใหม่ยังไงอ่ะกดแก้ไขเหรอ เนี่ยได้แล้วได้แล้วเออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
ห้องไหนวะเนี่ย
JK เว JK เอาวะ ใช่
เกิดเอา5 วิพอไอ้เซิร์ก10 วินานเกิน หงุดหงิดเกิดช้าจัด
มันก็กดเกิดได้เลยดิไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ได้มันรอ
อ้าวแล้วทำไมผมไม่มีเสื้ออ๋อไม่เลือกนี่วะ
มันแค่ตรงนี้หรือเปล่า
ทำไมมันให้ใส่กางเกงขาสั้นวะ
เอาอาวุธกูควักไม่ได้อีกแล้ว
ก็ตัวดำไงฝั่งดำไง
ไม่ตอนนี้ยายังซื้อไม่ได้เลยสัตว์
ไม่ผมมียานะ
ยังใช้ไม่ได้เลย
ยาใช้ได้อันเดียวพี่ใช้แล้วหายเลย
เออใช้แบบไม่ถาวร
ยาปลอม
โอ้เปิด10 วิเลยเหรอ
เอาทำไมไม่เห็นเข้าเลยอ่ะ ยังอยู่ที่เดิมเลย
เอาได้ดินะไม่เข้าเหรอ
เออมันต้องกดอะไรป่ะหรือว่ามันเข้าเอง
ห้องใหม่
โอ้โห
ห้องไหนนะพี่
แล้วต้องกดยังไงต่อออกยังไง
ห้องไม่ล็อกจ้ะ กดคำว่าล็อบบี้แล้วก็ออกอ่ะ
โอเคโอเคล็อบบี้
ไอ้เหี้ยเปิด
บ้าอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเปิด ไอ้เหี้ย
ควักอาวุธไม่ได้อ่ะเป็นไรอ่ะควักได้แต่อาวุธอ่ะ
โอ้ยเหี้ยใครวะเนี่ย
กูฟักได้เนี่ย
กดไม่รู้จะกดยังไงแล้วเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยระบบแค่ระบบยาระบบของแม่งยังทำโง่ๆเลยไอ้เหี้ยอย่างควายอ่ะไอ้เหี้ยทักลี่อ่ะ
ชื่อค้าไก่
ไม่มันอะทำเสร็จหมดแล้วพี่แต่อยู่ๆมันอะมาเปลี่ยนไอ้เนี่ยวันนี้เฉยเลยเมื่อวานผม test กับมันอยู่
อ่ะแล้วมันเปลี่ยนหาพ่อมันหรือไงอ่ะ
มันบอกว่าอันเนี้ยมันมีใช้โปรปั๊มของได้พี่ มันก็เลยมันจะแก้
มาเลยมาเลยเกาะใหม่
เกาะ
จะได้ทีเดียววะเนี่ย
อันเดิมเหมือนอันเดิมไงไม่รู้อ่ะ
อันเดิมอันเดิมทีเดียวทีเดียวเหมือนเดิม
แจกทำไมอ่ะมันเปิดเป่าไม่ได้เหรอ
รูปอันไหนวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะไม่ใช่อันเดิมมันไม่หายไปอันนี้ไม่หายไม่หาย
มึงซื้อได้แล้วเหรอกูซื้อ
เขา add ให้พี่เขา add ให้ในตัวพี่อ่ะขึ้นไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
เออไม่มี
ผมขึ้นนะผมขึ้นนะเขา add ให้
มีนะของผมมีนะ
น่าจะ add ให้ทีละเลขมั้งพี่ไม่ได้ให้ออปะ
ไม่ add ออเลยนะ
เกาะมันก็ไม่หายใช้อ่ะ
เหี้ยชักอาวุธแล้วกดใส่เกาะไม่ได้ มีติดดีเลย์นี่หว่า
ปักปืนไม่ได้ด้วยอันนี้มึงไม่ได้เอาปืนมาเหรอโอ้เสียงมันลั่นถึงนี่เลย